จากการที่เราเริ่มนำ STEAM4 อะค่ะเข้าไปใช้ในโรงเรียนนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้มีวิชาอะไรใหม่ขึ้นมาเลย เราเอา STEAM4 อะค่ะไป merge กับวิชาที่เรามีอยู่แล้ว ก็คือวิชาโครงงาน แล้วก็วิชานวัตกรรม มันก็เหมือนเป็นแนวทางให้เขาพัฒนาตัวโครงงานหรือนวัตกรรมของเขาอะได้สำเร็จอะก็เป็นตัวหนึ่งที่นักเรียนสามารถผ่านตัวชี้วัดในโรงเรียนได้สำหรับตัวคุณครูเองอะค่ะการที่ใช้ STEAM4 เหมือนเป็นแกนนำทางให้เราได้มากขึ้น ที่เราจะนำไป adapt ใช้กับหลักสูตรกับวิธีการสอนของเรานะคะ จาก STEAM4 เนี่ยก็เป็นเหมือนแนวทางหนึ่งที่เราดึงไปใช้ในห้องเรียนเราได้ ซึ่งเป็นทางเลือกที่ดีนะคะสำหรับโรงเรียนเนี่ย STEAM4 มาช่วยตอบโจทย์ความแข็งแกร่งในเรื่องของโมเดลธุรกิจทำให้เราเนี่ยมองภาพสินค้าของเราไปได้ไกลมากขึ้น มันไม่ได้จบแค่prototype แต่มันสามารถต่อยอดไปว่าเราจะขายยังไง เราจะทำยังไงให้สินค้าของเราถึง user ได้ อันนี้ค่ะ STEAM4 มาช่วยติดปีกให้เราแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ
การที่เอากระบวนการ STEAM4 เข้ามาในห้องเรียนเนี่ยครับเป็นอะไรที่ผมคิดว่าเป็นความคิดที่ดีนะครับ เพราะว่า กระบวนการ STEAM4 เนี่ยครับอาจจะจุดประกายความคิดให้ใครหลาย ๆ คนอยากเป็นนวัตกร เพื่อนำไปพัฒนาประเทศในอนาคตได้ครับ
ตอง STEAM ยกกำลังสองก็ star ค่ะ
ไซส์นี้ครูยังไม่มีครับ ไซส์ใหญ่ครูมีแล้ว3ตัวครูอยากมีไซส์เล็กด้วย
บอกเลยนะคะว่าตุ๊กตาน้องอินโนของเราเป็นที่จับจองในค่ายนี้และในทุกๆที่ที่ไปนะคะ
ครับ